สวัสดีครับมาพบผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้เลี้ยวงานครับ เสร็จจากงานไล่รอฝนตกจะไปแซมมันเนาะก็เลยมีโอกาสครับผม วันนี้มีโอกาสมาหาผึ่งหามิมครับ พานครับผม นานๆจะได้ออกมาหาเขาสักทีครับ
ใจ
<laughs>
มันพูดไม่ใจเนาะ
เดี๋ยวลุยเลยแหละ
ครับมากับพรานไก่ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ไก่คนหากินครับผม
ครับ
หัวหน้าใหญ่ครับพรานผลครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ก็ ว่าเมื่อวานมาตีผึ่งหลวงเนาะมาตีผึ่งหลวงมาเห็นไว้ตรงนี้สองลัง ก็เลยชวนว่าพรานกบวางไหมพอดีก็วางครับวันนี้
เห็นชอบหามิมนะ
ฮะก็เลยไปไป
วันนี้ตั้งใจหามิมโดยเฉพาะเลย
โอเคครับไหนลังไหนครับผม
ผึ่งหลวงไม่เอาวันนี้ผึ่งหลวงไม่เอา
ไม่เอาโอ้เว้นนี่
เก็บไว้บูชาไหม
โอ้นี่ครับรังผึ่ง
ไก่ทำไมจะถึงอะไรเอง เอาต่อมาอีกเรื่อง
นี่ครับรังมิม ผึ่งมิมครับผม รังก็สวยอยู่ครับผม
สองลังนะบ่อนี่
สองรังเนาะ ไปดูรังนี้ก่อนครับ ครับ รังผึ่งโอ้สวยครับผม รังสวย พันผลทำทางครับ
น้ำเฉยเลยมีน้ำมัน
น้ำเดียวเมื่อกี้ก็ผมอยู่
ใครว่าคุมปล่อยเนาะน้ำสนิมชัดๆเลย
<laughs> สักครู่ครับผมเดี๋ยวให้พันผลทางทางขึ้นก่อนครับ ถึงก็ได้วิ่งเลยครับ ไม่ดูในกล้องพานไก่ครับผม ป๊อดดู ยอดเลยครับแตกใส่บึ้มบึ้มบึ้มเลยครับดูในกล้องดู
โดนไปแม่หนึ่ง
โดนโดนพานไก่โดนครับผม
ยอม
แม่
ดูเถอะดูเถอะดูเถอะ ดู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 
ไม่เหมือนผึ่งโคราชเลยเนาะ
เออไม่เหมือนมิมแถวบ้านเองเลยอ่ะ ตายแหละผมโดนเทวันนี้
ดูอะ เต็มกล้องพานไก่ครับ
ครับดูเอาเองครับ
เฮ้ยต้องใช้ทูบจะเอาไม่อยู่เลย้เว้ยไง
โอ ทูบดอกเดียวเหมือนจะเอาไม่อยู่ครับผม
โยโยโยเอ้ยกว่าเลย
อืมหืมเอา
โอ้โหถ้าล้มขนาดนี้
โอเคครับเดี๋ยวจัดการใหม่ครับ
เดี๋ยว เย่ไหมอ่ะ
เปลี่ยนแผนครับผม ทูบดอกเดียว
เอาไม่อยู่เนาะ
เอาไม่อยู่ครับ
คือตัวบ้ายัง
พื้นต่างพื้นที่มีมต่างพื้นที่
ครับผม ก็เลยนี่ครับทำครบครับ
ฝนลงดาช่วงนี้
อืม
ผึ่งหลวงก็ดูดูด้วยช่วงนี้นะผึ่งหลวงเนาะไก่เนาะโอ้ ดูจริงๆช่วงนี้ เป็นช่วงช่วงของมันดา
อ่ะเดี๋ยว ครบเลยครับ
ทบน้อยเลยเลย
ครบหน่อยเลยครับ ยังกตีผึ่งหลวงแล้ววันนี้
ผมได้ไหมนะ
<laughs> น่าจะได้ครับ แห่งดีอยู่ดอกหลายวันเหรอ
แกโดนไปไล่หนึ่งทีหนึ่งเนี่ย
พันไก่โดนแม่ที่สองครับผม ขนาด
โอ้ยังตามผม
ผมว่าจะโดนเพิ่มเลย
ยืนให้ขึ้น
เออจะโดนเพิ่มแล้วเนี่ย
อืม
เอามา
อืม
เอาไปตะกร้าดีกว่าปะ
ขนาดลังน้อยๆนะครับเอาเอาเอา เอา ดูจริงครับขนาดครบนะนี่ ขนาดใช้ครบใช้ควนเยอะนะครับ สุดยอดเลยครับ
กินไร
สุดยอดแห่งความดุครับผม เอาไล่ออกครับ
เติมโบท็อกซ์ครับ
เติมโบท็อกไข่คิวครับ
โอ้
คนเดียวโดนไปสอง
โอ้ ดีมึงน้อง
คนเดียวโดนไปสองครับ
ไปไม่รู้ไป
ไป
พอไปล้างตัดไปกับมึงไปโดนอีกวันนี้โดนทั้งวัน
ครับ หมุด ต้นข่อยมาครับพุ่มข่อยครับผมเจออีกรังหนึ่งครับนี่ครับ ใหญ่ก็ไม่กี้อยู่แล้วครับหัวน้ำคือจะดีอยู่ครับ น่าจะอ่อนกว่ารังเมื่อกี้อีกนะ แต่ว่าน่าจะได้ครับผม ดูรอยคอนผึ่งใหญ่ครับ โอ้บังนี่ครับรอยคอนผึ่งใหญ่ รอยใหญ่คันยุเนอะแหมเป็นเม็ดเม็ดครึ่งเลยวะนะ โอ้ เห็นไหม
ไหนอยู่ตรงไหนพี่
โอเคครับเดี๋ยวให้พันไก่ดูกันครับ
ห้าปีนี้เริ่มวันที่เก้าเมษายน
ครับ ผมนี่ อุ๊บลมควันแล้วครับทูบห้าดอกมาน้ำสวยครับผม
ไก่ขึ้นคนคนเป็นตัดไก่ขึ้นที่จะข้างขา
อ่านมือ
นี่ครับรังโอ้สุดยอดครับผม
ข้าก็ได้ได้ข้ากิน
โอเคผมลมควันละเดี๋ยว พันผลขึ้นตัดให้ครับ
โดนจะได้ละผมวันนี้
อืมผมโดนหลายแล้วล่ะนี่ หมดแดงครับ
แต่นี่กิ่งเสกท่าน โอ้ดีที่มันไม่ดุรังนี่
ครับเดี๋ยวเริ่มตัดคอนแล้วครับ
เดี๋ยวจะมีกิ่งแสกเด้อ แดงกันร้อยหลายไปโอ้ย เป่าควันใส่จังหน่อยครับก่อนตัดคอน ชอบต่อยก่อนตัดคอน
ไม่มองไปตาเปล่า หมดแดงเต็มคอนเลยอ่ะ
คอนเลยดิ ไม่นักอึ้งเลย นักเปรี้ย
อ้าวตัดเรียบร้อยครับ
ไปคนไปคน
แป๊บหนึ่งครับ รับแล้วครับผม รับลงมาแล้วดูนี่ โอ้หวานหวาน เป็นกิโลครับรวมแม่ดาลังดา <laughs> เอาพันไก่
เบาใหญ่เลย
ส่งต่อให้พันไก่ครับเพราะตะกร้าอยู่ทางนู้นเนาะ
เบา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 
ติดไหม อ่ะ ติดไหม
น้ำ
อ่ะผมจับแล้ว
อ่าโอเคพันไก่จับแล้วครับ
ลังยาวนู้น
ครับมี ดูรังครับ รังสวยครับหัวน้ำ โอ้ปิดตาสวยดีอยู่ครับ อ่า
ใหญ่ดีเนาะ เดี๋ยวก็แต่ง
ใหญ่ครับ เดี๋ยวตัดแต่ง
มีกินอะไรด้วยเนาะ
เดี๋ยวตัดแต่งลงตะกร้าครับ
อาหารขอจับ
ผมมาผมมาเจอหนึ่งรังครับผมนึกผมก็นึกว่าแต่รังนี่ที่พันพลเห็นไว้ครับ แต่ไม่ใช่ครับนี่ครับผม มีอีกรังครับผม เห็นหัวน้ำเลยครับปิด ปิดตาสวยเลยครับผม นี่ครับรัง จุดทูบเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวจะผ่านไฟเลยที
อืม
คนขโมยคงชิงเลย
รังที่สี่นะนับเป็นรังที่สี่เนาะรังนี้เนาะ
ครับ
สวยเจอเจอสุดท้ายเลย
เพราะว่าผมน่าจะเป็นรังที่สามครับเพราะว่ารังที่สี่ผมยังไม่เจอเลย
อยู่ใกล้กันนี่แหละทางขวานี่อืมเป็นต่ำเลยนี่
อะไรเลยเนี่ย
เต่าครับ
เต่าเอา อย่าจับเลยที่เหลือ
มีหอดเต่านะเอ้า
เขาว่าหากินอย่าจับเต่าเลยอยู่ประมาณอย่าจับอย่าจับ
เนี่ยเอา
เอาเท้าเขี่ยออก
<laughs> เอามาดูกันเลยครับ
อืม
เฮ้ย
อู้หัวน้ำ
โดนควันก่อนเดี๋ยวมันตอดให้ มันโดนควันก่อน
อีหัวน้ำแถวนี้ปิดตาทุกรังเลยนะเนี่ย
ครับผมโดนคนละ ใกล้ๆครับผม
อื
อืม
อ หมานเธอเองมาบัวเดียวบัวเล็กเลย
นี่ครับผม
วันเล็กก็ซื้อ
ลังครับผม
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้น้ำไม่ค่อยปิดตาครับแต่ว่าเต็มหลอดครับผม
ไม้เด็ดหนู
อ่า
รังก็งามด้วยนะ ที่มันที่สำคัญมันไม่ใช่รังเหลืองเลยเนาะมีแต่รังขาวๆอ่ะ
อืม
น้อยลงรุ่นเดียวกันเลยเด็
อ่ะโอเคครับ
นั่นดิ
ครับ
บอกละ
พันไก่ครับอย่าอย่าเหยียบเต่านะครับเห็นเต่าไหมครับนี่
เอ้า เต่านี่
เต่าครับ
อย่าจับเด้อเพราะที่ไม่หมานเด้
โอ้ครับผม
ผมเชื่อไอ้เสือดิมันเสือบอก
อืม
เคยนะทีหนึ่งจับเต่าเหี้ยวเลยดิ ไปตักหนู
เอาเพื่อจะหมานอีกแล้ว
อืม
เอ้า
เสียงเลย
หมาหมานเสริม
มันเพิ่มอ่ะ
อันนี้ก็เสริม
เสียงเลยเกิดเจอเคียนี่
อันนี้ก็ซีแล้วล่ะ
อ๋อที่เหลือเกิดแหมมัดวันเงียบปัด
อืม อ่ะเดี๋ยวตัดกันเลยครับ
โน่
เขี่ยแม่ครับ
ไม่ดุเนาะ แต่ก็ต้องระวัง ยังไงยังใช้ควันมากขึ้นก็ยังว่าเนี่ยแต่ว่าแต่ลังนั้นใช้ครบก็ยังปู้
นัดครบยังโดนเนาะ
อืม
โดนพานไก่เลย คนเดียว ใช่ ผู้รับเหมา
มันไก่ มันไก่ช่วงนี้ไก่ มันไก่ถูกโลกก็ถึง
บอ ฉีดฉีดวัคซีนบ่อย นี่มันตรงนี้เด้ ผ่านพึ่งของแท้
ครับ
อันนี้
เออผ่านมิม
<laughs>
<laughs> โอ้สับสนครับ ผ่านมิมของแท้มือกวดเลย
มือปัดมือปัด
กวดเลย
มือกวดโอ้ยพูดไม่ค่อยชัดแล้ว
เฮ้ยโคราชเขากวดเอา
กวดกวดก็ปัดนะ
รังไหนไม่ดูก็อย่างนี้แหละครับรังไหนดูก็โอ้โห
ยังไม่กี่ไม่ไหวนะครับรังแรกอะ
เนาะผมก็ต้อง safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
อู้หลัง
นี่
โอ้
สวย
สวย
สวยนะตัวอ่อน
ใส่ตะกร้ากันครับ
ไป
ตัวอ่อนตัวนี้ได้ทุกรัง
เดี๋ยวผมไปดูรังที่รังที่สามก่อนครับผม นี่รังที่สี่ครับเดี๋ยวผมไปดูรังที่สามก่อน
สับสนอยู่ข้างหลังนี่แหละ
<laughs> ถ่ายไม่ทันครับพันไก่ไปแย่รังเสือรังเสืออีกแล้วครับผมรังที่สี่ครับ วิ่งนู่นลบ
ผมมันก็ชนมือตับๆเลย
อ๋อ ลบปวกไปเลยครับผม เออ นี่ลัง เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่า ก็มันโดนควันนิดเดียวพันไก่ไปแย่มันเนาะ ก็ยังไม่ทันได้ลมเลยเนาะ เอาผมจัดการครับผม เอา มันจะสำไหนเชียวครับ นี่
เออผม
นี่ครับใกล้แล้วครับผม
ป้องกันไว้ก่อนครับเนาะ
โดน
ดูดูดูเอ้าไปทิ้งทำไม
<laughs>
ดับดับดับ เดี๋ยว
นี่ใกล้แล้วครับ เพราะว่าอาจจะย่อนแสงอาจจะมืดนิดนึงครับผม อาจจะจะเล็มข้างล่างเดี๋ยวโหนลงมาตัดนิดนึงครับ ออกมาแล้วครับรังที่สี่ครับผม นี่พันไก่ พันไก่เหมือนจะเคล็ดยังไงไม่รู้ครับ
หนีก่อนแล้ว
<laughs> นี่ก่อนเลยครับ อ่ะ ไหนตะกร้าอ๋ออยู่ข้างหลัง จะใส่ตะกร้าครับ รังที่ห้ามาแล้วครับ
อ่าไปตรงนี้ เอาส่งให้หน่อย
ห้อยโค้งโอ้ยจะกะ ยังไง กล่องจะเป็นยังไงผม นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ หนังไม่ค่อยใหญ่เท่าไรดอก แต่หัวน้ำอุ้มดีครับผม ถึงแล้วครับผม ผ่านพ้น
ถึงจะนานแล้วครับ
ก็กล่องผมเพิ่งจะถึงครับ อืม หัวน้ำดีครับ ลังน่าจะเป็น
ขอทุกเขา
เป็นรังผึ้ง
กระดาษขอบครับขอทูบขอทูบด้วยครับพันไก่ครับฟังด้วยครับ
รังนี่น่าจะเป็นรังผึ้งแล้วครับ
ครับผม
ว่าอย่าเดินกันเลย
ลังต่อมันก็จะกลมๆนะครับเนาะ
อันนี้ก็คมกลมกลมครับ
อืมกลมแบนๆ
พอแล้ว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 
<laughs> เออสนุกสนานกันไปครับมาด้วยกัน
กลางกระดาษ
ในกลางน่าจะมีตัวอ่อนหน่อยเนาะ
โอ้ยมันจะอ้วนไหม โหมันจะอ้วน นี่ว่าในกลางน่าจะมีตัวอ่อนขาวๆงามๆเลยเนี่ยอะไรผมจะทิ้งถูกแล้ว
โอ้ย แหมดู
เฮ้ยมันจะหักแล้วนะ
แหมดู
ของครบไปแล้ว
สุดยอดหัวน้ำหวานเลยครับหัวนี่
หวานเป็นโล
แหม กำลังใส่หนอนครับ แต่ว่าน้ำหวานสุดยอดครับ รังที่ห้า ครับเจอ นู่นครับผมสูงนู่นแหละครับ เหมือนลอยเข้าเอาไป หรือว่าเพิ่งมาจับก็ไม่รู้ครับผมนู่น
นี่นะเนี่ย
โอเคนู่น ยังไม่เป็นรูปร่างรังเลยครับ เจออีกรังหนึ่งครับ เจออีกหนึ่งรังนูน มองจากตรงนี้ครับผม เห็นอยู่เนาะนู่น แต่ว่าคอนสามขาองค์ครับ หัวน้ำน่าจะดีครับมองไปใหญ่คันครับผม เดี๋ยวไปดูไกลๆเนาะว่ามัน ใหญ่แค่ไหน แต่ผมว่าใหญ่แน่นอนครับ ทูบที่ เหลือครับผม จัดเลยป๊บ
คนมาทางนี้ซะด้วย
โอ้
เออก็ไม่ดีเนาะ
อืม
ยื่นไปปานนั้นก็ยังไม่ทำอะไร
หัวน้
นี่ยังงาม
อืมน้ำอู้รังก็สวยครับผม
เฮ้ยหัวน้ำโอ้มาดูข้างบนมาดูข้างบน
อืม อืมดู
โอ้ยเท่ากำปั้นน่ะ ยิงมาดูข้างบนหรือเปล่า
อืม
มาเอาทูบไม้ผมก็ได้ควันไปตรงนี้
อ่ะ
ไปเลยไป
ยืนถูกไผ่พันผลครับผมเดี๋ยวเอามีดก่อนครับต้องใช้มีดครับ
เสียดายยังไม่มีเลื่อย
วันนี้ไม่ได้เอาเลื่อยมาครับผม
เลื่อยอยู่กับพานแอดไหมเดี๋ยวผมจะลองหนีบดูนี่ก่อนดู
โอ้หนีบไหวไหม <laughs> พันผลจะลองหนีบกลัวมันแตกครับกลัวเสียดายครับรังก็สวยครับผม
ลองดูกันดู อ้าวโอ้
น้ำก็ใหญ่ครับแต่ว่าคอนถึง
ใช่ใช่ มัน กลัวมันสะท้อนแตกไหม
ใหญ่ครับผม เดี๋ยวลองดูครับ
ลองดูก่อนยูคามันก็ไม่แข็งเท่าไรมันนี้
ไม่
แหม เขาคอมยังไม่ได้เลยนี่
<laughs>
เฮ้ยแต่ได้นะเขากดกดเลย
บิดบิดบิดเดี๋ยว จับให้มันแน่นๆ
เขาไปครึ่งนึงละได้อยู่ยังไง ว่าไหนได้ได้ไม่เหลือ
โอ้
แป๊บนึงนะพัน
ของเขาดีจริงครับ
มีกันไก่เก่าๆใช้มาสองปีนะยี่ห้อโซโล
แหม
ยี่ห้อนี้ทน
<laughs>
แข็งคมมูสุดยอด กรรไกรยี่ห้อโซโลถ้ามีกิ่งขนาดนี้ขาดนะ ไม่เหลือเลยนะ ใช้มาสองปีแล้วด้วย อ่ะเด้อขาดจะนำจะดีดปึ้งไป
เอาเลย
ดีดไหม
เออ
ดีดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะกดไว้
เออกดไปดิ อ่ะเด้อหนึ่งสองฮึบ
อ๋อ ขาดแล้วครับ
หมอยลำต้นยูคาก็ขาด
<laughs>
อ่ะเด้อทางนี้ได้อยู่ที่นี่ ผมยึดไปเด้อ
อ้าว รวมด้วยช่วยกันครับ
ใช้สองมือต้องใช้สองมือ
เดี๋ยวใส่สองมือกดให้มันเข้าเนื้อก่อนเนาะ
ำไม่หัวหน้า
อืม
โดยจะไม่น้ำไม่ปิดตานะแต่ว่าโอ้โหสุดยอดอะ
มัน
สุดติง
ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ
ความเหนื่อยก็อยู่ที่นั่นแหละครับ
<laughs>
กันไก่ผ่านผลนี่สุดยอดเลย
เนาะใช้มาสองปียังเอากิ่งขนาดนี้อยู่นะ หนึ่งซอง
อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บโอ้โห
หู <laughs> สุดยอดเนาะ เดี๋ยวเลยครับ
อือหือลัง
ยังงาม
เออ คุ้มค่าก็ ตัดนานอยู่แล้วครับ
ครับเออ
นี
มาฟังผมไหม
่ เอา
โอเค
โอเค ไปต่อครับ เข้ามาก็มาเจออีกหนึ่งรังครับผม รังนี้รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวผม ลองทูบครับผม ทูบผมมาเยอะครับ
หมดเลยครับทีนี้
หดแล้วครับเอ้า
ง่ายเลย โอ้ลัง
เป็นไงครับเป็นไง
ลังงามไหม
เจอทูบผมก็ไป
ลังงามไหม
ตาเปี้ย
มาเอ้า
เลย
ครับผมนี่ลัง น้ำปิดตาครับ
เอาถูก
ชาปูนชาปูน
นี่ครับ
ถูกลงแล้ว
สุดยอดครับแต่ผมไม่ค่อยชัดเท่าไรเนาะมันบังครับผม กิ่งไม้เยอะครับ
เดี๋ยวผมตั้งให้เป็น
มองกันชัดๆพี่น้องเอ้
เริ่มตัดครับผม
ย
โอ
นี่คือเครื่องหลังครับ
้ดูหัวน้ำ ไหนดูหัวน้ำ
เดี๋ยวผมตัดโคนแล้ว
เอา
ยอดอ่ะ
ทานใครมือวาง
ใคร
ตัดเลยครับตัดเลย
ใครมือวาง
เอาเอาเดี๋ยวปานไก่จับทูบเดี๋ยวผมจะจับคอนครับ ช่วยลุมตัวช่วยกันครับผม
ตัดเลยเนาะ
อึบ โอ้ยอ่ะ
ไปฟังมันดีกว่าไหมพี่
อ่ะตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้พันผลตัดจับ
น่าจับจับอะไรไม่ได้จับ
ตัดคอนครับผม โอ้โหอย่าโยกมาทางนี้ไร
หมุนเดี๋ยวอู้ยกคอน
อย่าโยกมาทางนี้ไร
มัน
อืม
คอนเชนใหญ่ เอาเดี๋ยวหนึ่งสองฮึตัด
อ่ะเรียบร้อยครับ ขาดอ่ะ
อ๋อ ไป
ปล่อยนะ
จ้ะไปแล้ว
โอเคครับผม
โอ้โห
ไปออกไปข้างนอกครับ
รัง ยอดรังก็สวยครับผม
เนี่ย
มาหลังนี้ พันไก่บอกว่าขายเป็นพันน่ะ
แต่ขายออนไลน์ได้นะ
ขายออนไลน์ได้ครับ
เอาทูบมาด่ะ งานจะต่อยนะ ดูกันดูทางลมลมไปทาง
เดี๋ยวพันพ้นเขี่ยแม่ครับผม
ผมเชื่อเมียบางทีขาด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  เอาไปฟัง ไหมไม่ไม่ผมตั้งระดับเลยแล้วมันไม่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวรังจะขาดครับ
เดี๋ยวขาดไปขาด
มันร้อน
ฟังมันหน่อยฟังมันหน่อย นี่เดี๋ยวผมรับฟังฟังฟัง
ใส่ประกาศลงมาได้
ไม่เดี๋ยวตั้งตั้งตะกร้าผมไปแล้วค่อยไปถ่าย
เออครับ
นักแม่
อืม
จากฝั่งมันพี่พี่พี่
โอ้ขาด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  ตัดรังครับเพราะว่า ฤดูนี้มันร้อนครับ มัน นั่นไม่ได้ครับผมโอเค
บางรังมันทำ balance ไม่ดีด่ะปล่อยมันขยับนิดนึงไม่เป็นไรครับไม่เสียหายแล้ว
อืม
เก็บใส่ตะกร้า
เก็บใส่ตะกร้ากัน อ่ะครับผม เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยครับ
ตรงนี้
ตะกร้าผมมัน น้อยพูดเนาะใส่ไม่ได้
ตรงนี้
โอเคครับมันตรงอย่างนี้ครับผม
นี่
สุดยอด
กาถึงเลย
ไป เปลี่ยนไม้ครับ ครับพุกมาก็มาเจอหนึ่งรังครับผม รังไม่ใหญ่เท่าไรครับ เดี๋ยวรวมควรจัดการเลย ผ่านจากไปทางไหนครับผม ควรครับ โอ้ลมไปเต็มๆ มันจะอ่อนมีน้ำไหม โอ้ ตัวน้ำครับมีไหม น่าจะมีเนาะ อ่ะเดี๋ยวทางดูกันครับ โอ้รังอ่อนสวยครับผม น้ำดีครับ น้ำ สุดยอด เดี๋ยว อือหือ สวยงามครับ นี่รังสวย ไปออกกันครับ โอ้ยรังกลมสวยดีครับรังนี่ ฟืบนี่ครับ รังมิ่มของเรารังที่
ฟังนะแต่
เก้า
ยกได้ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวจุดธูปเลยครับ อย่าลีลาครับผมจะค่ำแล้ว
ขาดทำเร็ว
ครับบ่มควรเรียบร้อยครับขาวสวยครับ ผ่านไกลขึ้น ไกลขึ้นต้นไม้บินไปเลยไม่บินครับโยกเฉยๆอุตส่าห์
อืม
นั่นครับ อ่ะลมควรไปเรื่อยๆครับผม
ผมเอาตัดหนาซะนะ
เพราะว่า มันมัน ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
ผมเอาตัดหนาซะนะ
เยลม
ไก่ ไก่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงฝั่งนี้ โอเค อีกเครือนึงข้างบนนะ น้อยโอเคครับผมเรียบร้อยครับ
เอาเอาอย่าใส่ตาเลย
มามา ดีเด้อดีเด้อ
มาแล้วครับลงมาแล้วครับ
โอ้โหงาม
โอ
แล้ว ทุกรั้ง ทุกรั้ง
สวยงามครับผม ไปต่อครับผม ครับทัดกันมาอีกไม่ไกลครับนั่นครับพันไก่ พันผลนี่ครับกอไผ่นี่ครับ นี่ ครับ รังใหญ่อยู่ครับผม ใหญ่ด้วยสวยด้วย โอเคเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับดำๆนี่แหละครับ สมควรแล้วครับพันพ้นขึ้นไปข้างบนแล้วครับ นี่ครับรัง น้ำน่าจะดีเหมือนเดิมครับผม อ่ะเดี๋ยวลงมาค่อยมาดูกันครับ ครับ เมื่อกี้กำลังจะเข้ามาถ่ายครับ แหมแตกใส่ผมบึ้มเลย เอาลมควรจัดการเลยครับ ลมควรเห็นชัดๆครับดูหัวน้ำโอ้ยนี่ยังมาบังอีกเดี๋ยวเอานี่ออกนิดนึงนี่ นี่ครับ แถวนี้ที่เรียกไปโอ้ดอกเดียวเอาอยู่ครับ
เอาเด้อ
เจอรังแรกเข้าไปครับดอกเดียว
ตัดเลย
ล่องครับ
<laughs> ตรงนี้
เอา
ตัดเลยเนี่ย
เอา
แถวนี้ต้องทูบหลายดอกเลยเนาะ
ครับ
นี่
เอา
เอานี่โอเค
จับฝั่งนู้นเลยตัดฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวนี่ออกไปข้างนอกอะไรครับ
โอเค ครับ ผมรับไปแล้ว
เอา ไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับ ได้มาวันนี้เนาะ สุดยอดในกลางถอดถอด
โอ้ยสวย
รอบนอกนิดนึงเนาะ
โอ้นิดเดียว
ดูน้ำโอ้
งามจริงๆ
งามจริง ไปต่อครับเดี๋ยวไปดูว่าจะโหลหรือเปล่าครับผม
อีกรังเดียว
ไปเจอตัวมิมกินครับผม กินน้ำ นี่ครับ นี่ครับบินเต็มเลยครับ แตนก็มี ทีแรกผมนึกว่าแต่เห็นมันบินไปมองชัดๆนึกว่าแต่โอ้ผึ่งหลวงบ่วะ มองไปมาโอ้ไม่ใช่วะ นี่ครับขึ้นไปนี่แหละครับขึ้นตรงไปนี่ เดี๋ยว หานี่แหละครับ น่าจะไม่พลาดครับ ครับมาเจอครับผม รังไม่ใหญ่ครับรังน้อยๆครับ จะไม่รู้ว่าจะใช่รังนั่นไหม รังที่ตัวกินน้ำบินมาครับผมแต่มันก็ออกไปฝั่งนู้น มันจะจัดการเลยครับ นี่ครับหัวน้ำหวานได้อยู่ครับผม อ่ะตัดเลยครับ นี่เป็นผึ้งตัวผู้นะครับ ไม่ทำลูกครับผม แต่น้ำก็โอเคอยู่ครับ ไปกลับรถกันครับ ครับก็เอาจนค่ำครับผม ประมาณอีกสิบนาที ประมาณสิบนาทีครับจะห้าโมงครับผม ต้องกลับแล้วครับ จากบ้าน เรามานี่ก็
มาน้องกี่
น้องกีครับผม
โอ้ยี่สิบเกือบจะสามสิบโลอ่ะพี่น้อง
ครับผมประมาณนั่นแหละ
แต่หาเพลินจนค่ำเลยครับหาไปกับเพลินไป
<laughs> เห็นเรื่อยเนาะ
เห็นเรื่อยนะ
เออทำไมเห็นยังท่อเนาะ
เออเดี๋ยวนี้เห็นเรื่อย
ครับ มากับใครครับ
พันผลครับจากชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งครับ
โอ้นึกว่าแต่มาก็พานกบเลยหมันเนาะโอ้ย <laughs> ครับพานไก่ครับผม ไก่คนหากินครับผม ผมพานกบครับ
สิบสองลังวันนี้
สิบสองลังครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพรุ่งนี้มาใหม่ครับ